สหธรรมิกญาติธรรมสนมนิวส์วาไรตี้ทุกท่านทุกคนที่กำลังรับชมคลิปนี้ครับแบบเบาๆอยู่หน้าบ้านอีกแล้วนะครับเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับจะพาไปส่อง เลขเซ่นไหว้บวงสรวงการจัดงานประกวดโคกระบือ เมืองดอกจานสนมครั้งที่1ครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันเลยดูตัวเลขกันด้วยนะครับ นายชัยยาบุญสงฆ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสนมอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์พร้อมด้วยคณะผู้บริหารหลายๆฝ่ายนะครับแล้วก็ทั้งเจ้าหน้าที่ร่วมจัดพิธีเซ่นไหว้บวงสรวงพระคุณเจ้าที่เทวดาทั้งหลายในบริเวณหน้าอบต.เพื่อเป็นสิริมงคลในการจัดงานมหกรรมประกวดโคกระบือเมืองสนมเมืองดอกจานครั้งที่1ชิงถ้วยพระราชทานล่ะครับ
สถิตอยู่ในณ พื้นที่บริเวณอบต.สนมและบริเวณหมู่บ้านทัพไทยแห่งนี้ ให้
หลังจากที่มีการบวงสรวงเสร็จผมบอกว่างานเนี้ย พราหมณ์ไม่มีฮะ พราหมณ์มาไม่ทันนะครับหรือติดธุระก็ไม่ทราบผมไม่ได้ถามมันมาไม่ทันครับผมก็เลยเป็นพราหมณ์พิเศษให้ ก็ได้อัญเชิญเทวดาทั้งหลายตามแบบแผนพราหมณ์ไม่ได้ใช่พราหมณ์จริงๆอะฮะ พอจะรู้บ้างนิดๆหน่อยๆก็เลยพานำกล่าวแทนที่จะไปทำข่าวแต่ไปเป็นพราหมณ์ฮะ <laughs> ไปรู้ฮะเอายังไงก็เอาช่วยกันไปนะครับหลังจากที่เสร็จพิธีเสร็จสับเรียบร้อยเนี่ยตอนนั้นนะก็พี่คุณโก้นะคุณโก้นะพี่โก้นะครับ เจ้าหน้าที่ องค์การบริหารส่วนตำบลก็ไปจุดนะ ก่อนหน้านั้นจุดไว้แล้วก็จุดธูปเสี่ยงทายคุณโก้นะครับไปจุดธูปเสี่ยงทายแหมหวังจะหวังตัวเลขหวังรางวัลที่หนึ่งแล้วก็ อ่ะไม่ว่า แล้วก็หลังจากที่เสร็จพิธีลาอาหารเครื่องบวงสรวงเรียบร้อยแล้วผมก็ได้ พา กรวดน้ำอิมินาใหญ่ เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เทวดาทั้งหลายนะครับเทวดาทั้งหลายลูกขะเทวดาทั้งหลายเนี่ยนะแล้วก็ เจ้ากรรมนายเวรไปด้วยหลังจากนั้นนะครับคุณโก้นี่ก็ไปส่อง ตอนแรกเนี่ยเจ้าหน้าที่พนักงานไปส่องก่อนได้ตัวเลขตัวไหนก็หยิบมือถือมาถ่ายหยิบมือถือมาถ่ายก็ไม่ได้ ไม่พูดนะ <laughs> ไม่รู้ได้ตัวไหนคุณโก้ก็แหมขึ้นไปเลย คุณโก้นี่ขึ้นไปเลยนะแล้วบอกด้วยเดี๋ยวไปฟังเสียงกันดีกว่า ต้องได้ยัง
5 6 4
ฮะ
5
เดี๋ยวผมจะเพิ่ม
ผมมาหา3 4
บ่
หืม
ได้เลขยังล่ะ
อะไร 5 6 4 5 6 4
564เอา
หมานหมาน ใส่แว่นก่อน โอ้โห5เป็น8ก็ได้เป็น4ก็ได้
เอาตกลง
เอาชัดๆเลย5 6 4
564
ครับ
564อันนี้จุจะเอาบุงหูไว้ ตัวไหนเนี่ย584หรือ5อะไรกันแน่ไม่รู้ เอา584 564กันแล้วกัน คุณก็บอกว่า5 6 4 5 8 4แล้วท่านผู้ชมนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่นะ ไม่รู้ เห็นเหมือนคุณโก้หรือเปล่า อย่างผมไปดูสุดท้ายเนี่ย เห็น5 6 4 5 8 4 5 6 4 5 8 4ผมเห็นนะ มันคือไอ้ตัวกลางไม่ชัดเจนตัวกลางไม่ชัดเจนระหว่าง6หรือ8กันแน่ คล้ายๆท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนพิมพ์คอมเมนต์นะคอมเมนต์พิมพ์ใต้คลิปนี้ได้นะครับว่าเห็นตัวไหนตัวกลางมีปัญหาครับ ตัวกลางมีปัญหาครับ <laughs> ไม่รู้ระหว่างเลข6กับเลข8เอาท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนสรุปมาให้หน่อยนะครับเอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับก็ เรื่องราว นี้นะฮะเรื่องราวของพิธีบวงสรวงนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงฮะเรื่องราวของพิธีบวงสรวง ในการจัดงานก็ประมาณนี้นะครับได้ตัวเลข ไปส่วนตัวเลขเนี่ยให้ท่านผู้ชมนะครับเป็นคนเลือกเอาเองว่าระหว่างเอาช่วยกันบอกหน่อยครับท่านผู้ชมนะครับที่ดูคลิปนี้นะครับคอมเมนต์ บอกด้วยนะครับว่า ไอเห็นเป็นตัวไหนยังไง สำหรับคลิปนี้นะครับ เอานำมาเล่า มาบอก เล่าสู่กันฟัง นะครับไม่รู้จะมาหรือเปล่านะตัวนี้นะครับเอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลเป็นแนวทางกันแล้วกันนะครับขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิวาไรตี้ด้วยนะครับทั้ง YouTube ทั้ง Facebook ด้วยนะครับ คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนพบกันใหม่ในช่วงหน้าในคลิปหน้ากันแล้วกันนะครับสวัสดีครับ